โยซาสวัสดีวัยรุ่นอเมริกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม One Piece Fighting Path กันอีกแล้วนะครับเราจะมาเล่นเจ้าตัวเกมนี้กันนะเป็นเกมแนว One Piece ต่อสู้ผจญภัย Open World Style แบบ คล้ายๆกับเจ้าตัวเกม ผมจะพูดว่าไงเนี่ยมันเป็นเกมแบบเหมือนเก็บเวลด้วยกึ่งๆกับเจ้าตัวเกมผจญภัยเนื้อเรื่องด้วยนะฮะมันจะมีให้เล่นเนื้อเรื่องนะครับอยู่มุมบนซ้ายมือตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนะกับในส่วนของPVP นะครับเป็นรูปดาบนะต้องมีเลเวล10 ขึ้นไปนะครับถึงจะเล่นได้นะครับ PVP ตรงนี้นะฮะท่านผู้ชมนะแล้วเราจะมาลองเล่นให้ดูกันเลยนะครับวันนี้เราจะเล่นเจ้าตัวรอนะครับรอภาควาโนคุนิตัวนี้นั่นเองนะท่านผู้ชมนะ ผมบอกเลยว่าตึงจัดเลยนะฮะตอนนี้เนื้อเรื่องถึงวาโนคุนิแล้วเนาะท่านผู้ชมเนาะผมบอกเลยโคตรมันโคตรอันตรายอ่ะไปคนดูวู้ฮู้ รอ no ตริง no god อ้าวเรื่องจะเลยฮะพี่ เย่เดี๋ยวเราจะมาโชว์นะครับว่ารอเราโหดขนาดไหนนะคนดูนะ เราเอาหนวดขาวมาด้วยแล้วก็แชงคูสนะเป็นตัวโปรดตัวโปรด คนคือต่างสื่อ มานี่ What's my name อุ้ยโอ้โห สวยจู้ หยออื้อสวยครับ สวยนี่รอเราโคตรตึงเฮ้ยโหโดน skill แหม จิ้วสวย บิงมาครับ เฮ้ย สวยครับ นี่ช็อตเลยครับสวยเอาว่าเอาว่าตึงจัด สวยบิงมานั่นแหละแหลมจัดแหลมจัดแหลมเลยกระเทยบอก สวยครับ สวยนี่ดาบถึงอยู่ ดาบถึงอยู่โอ้โห โคตรโหดคนดูไม่อยากจะโม้ฮะเดี๋ยวจะหาว่าโม้ เฮ้ย สวับ สวย โดนจ้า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 อาลองอาลองถึงก็แตก จู้ สวยนี่นะช็อตเลยครับไฟฟ้าแสนโวลต์สวยนี่อุ้ย แหลกอะไรวะ เกมแม่งแหลกอะไรวะ จู้บรูมบรูม สวย นี่แน่ สวย เอาเว้ยเอาเว้ย จู้ โคตรโหดคนดูผมบอกเลยรอแบบ skill โหดจัดผมบอกเลยนะถ้าเล่นผิวๆนี่โหดอยู่นะครับ นี่นะครับช็อตสวย สวย โอ้โอ้ นี่นะครับเป็นไงล่ะบิงสองต่อ โอ้ยโหเปิด ulti ไปก่อนเอ้ยเปิด skill ไปก่อน นี่ครับสวย จู้ สวยครับนี่แน่บิงสับเปิด บิงสับเปิด หยอนี่ไฟฟ้าช็อตครับสวย เอาดิเอาดิ มาว่ะมาว่ะ บิงสวยครับเสียบหลบ
邪魔しない。
เว้ย ปึ๊บ ulti เลย หอแกได้ตายไปแล้วซันจี ปิ้วครูม อ๋อเคลือบครับ ทิมแอสซี แต่ครับคนดูโอ้โหโคตรอันตรายอ่ะ พี่โคตรไม่อันตรายจัดเลยอ่ะพี่ เอาเว้ยเอาเว้ยไปต่อครับ รอแล้วก็โหดนะผมบอกเลยนะถ้าลินรอเนี่ย ใช้ได้ใช้ได้ อย่าให้พี่เรามันจะแหลมโอ้โหเจอตัวตึงว่ะโอ้โหอันดับ76อันนี้ไม่น่ารอดมันมีโซโลตัวใหม่ดา โอ้โห กูโดนแน่ๆเลยโซจูโร่ อุ้ย วินเอ้ยบ้าเอ้ย โอ้หลบได้มา วันนี้แม่งโหดแน่ๆเลยนะคนดูนะผมบอกเลย ครูมสวย สวยครับ คามบาเด้ โดนโดนสวยครับ นี่นะครับสวยสับก่อนได้เปรียบครับโทษทีครับพี่ โดนจ้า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  เอาดิเอาดิ สวยสับก่อนได้เปรียบครับ ปึ๊บ อุ้ย เป็นไงล่ะ <laughs> อย่าพอดีพี่เป็นเทพกว่าครับน้องโทษทีมา จู้ หยออุ้ย นี่แน่ บากายโร โอ้ย อุตส่าห์บิงหลบแล้วนี่คนดู เนี่ยผมแพ้ตัวผมมันโดนโซโลแก้ทางจัดๆเลยนะคนดูนะผมบอกเลย โอ้โหอุตส่าห์กระโดด โอ้มันฟันบนฟ้าได้ด้วยโอ้โหเรียบร้อย โอ้หัวหน้า โอ้หัวหน้าเกินไป โอ้ตายแล้วนี่ โอ้ โอ้ เฮ้ยโคตรเวอร์คนดูมันเป็นไปได้ยังไง เนี่ยโซโลตัวมันโกงจังวะ ตีไกลนะแล้วก็โกงด้วยนะครับคนดูผมบอกเลย โดใส่ก่อนเลย วง นี่นะครับสวยชิงไค สวยครับโอ้มันติดเอ้า เรานึกว่ามันเรากระแทกมันตัวแดงจบไปแล้วคนดูชิบหายแล้ว โอ้โหอิโชริว สวยเลยคนดูโดนเข้าไป สวยอ๋อ สับสับสับ สับสวย มาดิมาดิ สวยอุ้ย อู้ โอ้ อุ้ยตัวมันเวอร์คนดูดูดิ โคตรเวอร์ โดนเข้าไปเมื่อกี้ นี่สวยครับ เอ้ยโหยแม่งหลบ ulti กูได้ สวย หลบ ulti กูได้แต่อันนี้หลบไม่ได้ แตก ว้า เอาดิเอาดิโอ้โหเมื่อกี้นี่มันเอาตัวชอปเปอร์มาหลบ ulti นะท่านผู้ชมนะ สวยเตะล้มไปก่อน นี่โอ้ย บ้าแก โอ้ สวยทีบก่อนครับ จะโจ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 โอ้โหโดนใคร บ้ากะ สวย นี่เลยครับ เอาดิ โจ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  โดนอันนี้ไม่มีทางรอดคนดูกบไม่ได้ สวย คนก็แต่งสื่น นี่แน่ เฮ้ยโอ้โหโดนเหลาอ้วเอื้อ โอ้ถ้าคอมโบนี้เราไม่ตายนี่นางอาจจะตายได้นะคนดูผมบอกเลย
覚悟してください。
หลบครับ สวย นี่แน่เป็นไงล่ะ <laughs> เจอนักเรียมเจอนักเรียม อย่าโอ้โหอันดับ76ยังแตกอะคนดูดูท่าไม่ไหวเลย เล่นไม่เห็นจะเก่งเลยไอ้นั่นน่ะ เจอพอดีเข้าไปถึงก็ร้องถึงก็อ้วก มาเว้ยโอ้โหอาลองอีกแล้วอันนี้น่าจะเป็นบอทนะฮะท่านผู้ชมนะ คนก็ต่างสื่อ For the film for the film โชว์ สวย อุ้ยโหย จริงๆเราตีธรรมดามันก็บิงได้นะคนดูนะ นี่เนี่ยอุ้ย สวยครับ จบไปแล้ว สวย บิงอย่างไวบิงอย่างไว ฟิว สวยครับนี่แน่เรากดค้างได้ด้วยนะคนดูนะ ปั๊บ นี่บิงมาข้างหลังสวยโคตรโหดคนดูนี่แล้วกดค้างได้ skill 2นี่ ฟูโดนอาลองอุ้ย โดนอาลองปิ้ว อ๋อแกได้ตายไปแล้วอาลองอ๋อ ปลาชิมิไอปลาซาชิมิเคลือบดาบ ปิ้วทำปลานะคนดูทำปลาซาชิมิ <laughs> โอ้จัดเฮ้ยแต่รอโหดนะถ้าเล่นดีๆนะผมพูดเลย ปั๊บตับโดดหนึ่ง สวย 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 ตับไปก่อนสวยครับ โดนติดสโล โดน skill 3โจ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  มิสเตอร์ทู เอาเว้ย จิ้ว สวย โอ้โหตีธรรมดาก็โหดคนดูถ้าแบบเป็นบิงไปสับนี่ มันแรงอยู่นะคนดูนะเวลาโดนน่ะ อ้าวเฮ้ยทำไมกูหันอย่างงี้ล่ะ สวย เอาดิ ฟิว สวยโอ้ย เมื่อกี้นี้ไม่โดน จีนายจีนาย สวยได้อยู่นี่แน่ เดี๋ยวไปเถอะ โอ้ สวย นี่เอาดิสับธรรมดาไปก่อนคนดู หยอโดนอุ้ยเฮ้ยหลบได้ได้ไงวะ หลบได้กระโดนแล้วนี่ดิ เฮ้ยหลบได้ยังไงคนดูงงเลยอะไรกันฟะเนี่ย บากรายเร หลบได้เฉยเวลาคนดู เอาละคนดูโอ้โหเราชนะรัวๆเลยนี่ว่ายังไม่ได้แพ้เลยวันนี้ พี่โกก็โหดเกินเล่นรอได้โหดจัดเลยนะคนดู รอวันนุคนนี้ ในใจเธอมีแต่เขา ก็ไม่ว่ากันเข็มขัดจะ80,000แต่ว่ากำไรเธอ5,000เอาเว้ย <coughs> สวย เรียบร้อย หนึ่งใบชิวๆนี่เฮ้ยวันนี้แม่งเอาเรื่องจัดอันนี้ผมเก็บจริงๆผมเก็บไว้สุ่มตัวหน้านะรอผมได้ไปแล้วนะทุกผู้ชมนะ มาลุยต่อครับมันต้องชนะอีกสักรอบหนึ่งใช่ไหม เย้ โค้ดลอโค้ดตรีกรดอันตรายเลยฮะฟรี โซจูรุ What คนดูผมจะชนะมันได้ไหมนี่ น่าจะเอาเรื่องนะไอ้หนุ่มนี่บอกเลยแต่ละตัวที่มันเล่นเนี่ย น่าจะเป็นตัวเหลี่ยมอยู่ ตับก่อน นี่เนี่ยครับสวย โอ้ สวยนี่ดิเรียบร้อยโอ้โหโคตรผิวอ่ะคนดูเมื่อกี้เนี่ยฮะช็อตเมื่อกี้เนี่ย จู้อุ้ย เอาดิเอาดิ สวยโดนโจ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  โอ้ย นี่เลยครับสวย โอ้ โอ้โหโดนจนได้ เซตนี้ เอาไปกิน สวย นี่ทิมเลย มาดิมาดิ โอ้ โหโดนทุ่ม โซริว มา ไอ้เจ้าแมวเป้า โอ้ยจับ เฮ้ยโดนได้ไงวะเฮ้ยอันตีมันมาจากไหนวะ <laughs> กูจะรู้อ่ะ
最大輪
โอ้โหโดนเฉยวะนะ skill งงแหลกเลยครับ แบมแบมสวย โอ้ย
おる。
โอ้คนดูผมเจอตึงมารอบนี้
無駄に耐えるな。
ไอตัวนี้มันเหลี่ยมพอตัวนะคนดูผมบอกเลย นี่เลยครับสวยหน้านี้กาล่วง <laughs> อย่านะน้องอย่านะน้องพี่ก็โหดอยู่ตัวเนี้ยบอกเลย โดดใส่ก่อนเลยนะครับ โดดใส่ก่อนสวย ชี้เลย แบม สวยโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโดนมันตีก่อนนะครับ เอาว่ะ ได้รุ่นได้รุ่น ได้รุ่นสวยได้รุ่นโอ้ย โอ้โหเรียบร้อย
人は神を恐れるのではない。恐怖こそが神なり。
โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้ในการสำหรับตัวเกม One Piece Fighting Path นะลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างเนาะสำหรับวันนี้พี่โค้ดไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้า